อาหารหน่อย
อร่อยไหมคะ ขายไม้ละเท่าไหร่คะ ไม้ละเท่าไหร่คะ กี่บาทคะ แม่ค้าคนนี้มีกี่บาทคะ 5 บาท 10 บาทคะ กี่บาทคะ ว้าว ขายหม่าล่าเหรอคะ ขายไก่ด้วยเหรอ อ๋อ หนูหยิบไก่หนีเลย โอ้โห ร้อนไหม ร้อนไหม ร้อนไหมคะ
เอา